ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนสวัสดีพี่น้องทางบ้านนะครับผม สวัสดียามเช้านะครับยามเช้ายามเช้ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับ มา เฮ็ดขัวหนูกินในช่วงสายๆนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่หนูสองตัวได้มาแต่บ้านครับ ก็สิมีส่วนต่างๆก็สิมีผักตะไคร้นะครับแล้วก็ หอมแดง นะครับต้นหอมผักชีหอมเปรย์ ผักกันจองนะครับอันนี้จะเป็นผักกันจอง กับบักเขือเฮา นะครับ เขือน้อยบักเขือแข้งนะครับบักพริกนะครับ ที่สำคัญเลยครับก็คือ ขาดความขมอะไรครับต้นนี้ฮะนี่นี่นี่ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นผักอีหยังแต่ว่า ใส่ไปแล้ว คันบ่ใส่นี่ ซ้ำเฮ็ดเสียถิ่มซื่อครับขัวหนูครับแต่ว่าคันใส่ตัวนี้เข้าไปนี่รับรองเลยครับแซ่บหลายครับ นะฮะ นี่ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นผักอีหยังนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปเริ่มเฮ็ดนะครับว่ามันจะเป็นหน้าตาจั่งใดรสชาติจะเป็นจั่งใดครับแต่ เฮาก็สิเริ่ม คั่วนะครับตอนแรกเฮาก็คั่วหนูซะก่อนให้มัน ให้มันสุกนะครับแล้วก็ใส่หนู นี่ก็จะเป็นหนูที่เฮาเตรียมมานะครับ เนี่ย ขอโทษนะครับที่มันมีแสงจังหน่อยนะครับเพราะว่า มันเริ่มแดดแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะคั่วหนูเลยครับคั่วให้มันสุกซะก่อน จะใส่หนูใส่หยังไปใส่หนูใส่หอมแดงนะครับ เราจะคั่วไอ้ สูตรผมนะครับจะคั่วบักพริกคั่วบักพริกสดเป็นหน่วยนะครับแล้วก็ บักเขือแข้งนะครับใส่น้ำกัน อันไหนที่มันเป็นของสดๆแข็งๆนะครับเป็นพวกผักพวกหญ้าที่มันก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็สิใส่คั่วไปนำกัน นะครับ เพราะว่าคันเราคั่วช่วงที่เราคั่วไปแล้วนี่มันก็สิเฮ็ดให้บักเขือแข้งบักพริกนะครับบักเขือ ที่เราหั่นมานี่มันอ่อน มันอ่อนก็สิกินง่ายนะครับ คันสิไปใส่ช่วงสุดท้าย มันก็สิแข็งๆนะครับรสชาติมันก็สิเปลี่ยนไป นี่แล้วแต่สูตรไผนะครับสูตรไผสูตรมันต่างคนต่างเฮ็ดสูตรที่แตกต่างกันนะครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายบักเขือนะครับบักพริกมันนี่ลูกโดดที่เขาเอิ้นกันเนาะ นี่ผมก็สิใส่ตะไคร้พร้อมครับขั่วให้มันหอมๆ นะฮะ คลุกเคลคลุกเคลคลุกเคลนะครับผม <laughs> โอ้มืดไปหน่อยต้อง ขออภัยนะครับเพราะว่าแสงแดดมันเริ่ม ส่องมาทางอัน อันนี้แล้วครับเพราะว่าผมเฮ็ดอยู่หน้าครัวเจ้าของนะครับ ใส่บักเขือเข้าไปนะครับเนี่ยแล้วเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนี่ใส่เข้าไปเลย ใส่บักเขือ ใส่ ใส่เบิดเลย เฮ็ดหลายครับมื้อนี้ว่าจะเฮ็ดให้พี่น้อง ให้หมู่ให้หยังได้เราได้ซิมได้กินกันพร้อมเนาะ ขัวให้มันสุกๆให้มันอ่อนๆแล้วเราจัง เติมน้ำใส่แล้วก็เติมเครื่องปรุงรสใส่นะครับ มื้อนี้ใส่หม้อกระทะน้อยครับ เบิ่งทรงล่ะสิ สิล้นหม้อนะเบิ่งทรงล่ะ นะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะคั่วมันน้ำมันจะแห้งแล้วเนาะครับพี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็สิใส่ ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเนาะครับเพื่อความนัวนะครับ ก็คันเราใส่เกลือหลายน้ำปลาเราก็สิใส่น้อยๆนะครับคันใส่ทั้งสองอย่างหลายเกินไปมันก็สิเฮ็ดให้ มันเค็มนะครับเค็มหลายมันก็สิบ่ มันสิตัดกับความขม นะฮะเราใส่แล้วเราก็สิเติมน้ำเข้าไปบัดนี้ นะเติมน้ำเข้าไปก็ใส่พอดีครับอย่าใส่หลายเกินไปนะครับ สูตรผมนะครับสูตรกาฬสินธุ์เฮานี่แหละ บางคนก็จะเฮ็ดที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดเฮาจังสิใส่ เครื่องปรุงใส่ผักใส่หยังเนาะครับเนาะ แต่ต้องขอโทษนะครับที่ว่า แสงมันสะท้อนเกินไปนะครับมันเฮ็ดให้เฮา บ่เห็นวิธีการเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิรอให้น้ำเดือดจักหน่อยเฮาก็จังสิ เติมเครื่องปรุงแล้วก็ใส่ผักใส่ ทุกอย่างนะครับให้มันเสร็จสมบูรณ์นะฮะเนาะ เดี๋ยว ไปเบิ่งกันครับผมตอนตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับเนาะเฮาก็ใส่พวกเครื่องปรุงเลยนะครับใส่พริกนะครับ ใส่พริกเข้าไป ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ได้หลายนะครับผู้ใดบ่บ่มักก็ใส่พอดีพองาม นะครับ ใส่ผงนัวเข้าไปนะครับผงชูรสเฮานี่นะฮะใส่หลายแซ่บหลายคือเขาว่านะครับเนาะ เนี่ย โอ้เป็นตะกินครับพี่น้องมึงเนี่ย เป็นตะกินแห้ง แต่กล้องบ่ค่อยชัดปานใด เติมน้ำปลาไปหน่อยนึงครับ อย่าใส่หลายเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วเนาะ ถ้ามันเค็มเราก็เติมน้ำหน่อยนึงนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ผักเลยครับ อ่าใส่ผักกันจองไป อ่าผักชี ผักกันจองผักชีผักกันจองนะครับ ใส่หลายนะครับเลยมาผักก็ใส่หลาย อ่าต้นหอมครับต้นหอมผักชีโรยเข้าไปเลย เนี่ย โอ้ผักเยอะผักเยอะครับมื้อนี้ เตรียมผักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เขาจะไปปิดท้ายผักที่ว่ารสชาติขมนะครับเอาไว้ใส่ช่วงสุดท้าย นะครับเดี๋ยว รอให้ผักส่วนนี้มันอ่อนมันสุกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะไปใส่ ผักที่ว่าเฮ็ดให้มันมีรสชาติขมนะครับขมแล้วมันก็จะเฮ็ดให้เรา กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับเนาะ เนี่ยโอ้ต้องขอโทษขออภัยนะครับมัน ภาพบ่ค่อยชัด โอ้เสียดายครับมื้อนี้ มื้อหน้าจะได้เตรียมพร้อมวิธีการเฮ็ดดีกว่านี้นะครับเนาะเพราะว่ามันก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวไปเฮ็ดมื้อหน้าเนาะมื้อนี้เราก็เฮ็ดแค่ สองโตนะครับเพราะว่าเฮ็ดหลายก็ สิกินบ่เบิดนะครับสิไปแจกพี่แจกน้องก็ เขาก็สิบ่ค่อยว่างกันแน่บางคนเนาะครับเนาะอ่า นี่ก็พอได้เลยครับเนาะ เดี๋ยวถ้า สักนิดนึงเดี๋ยวจะใส่ผักที่ว่านะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องนะครับขัวหนูเฮานะครับเนาะเสร็จแล้วครับนี่โอ้ยเป็นตะกินครับ ลืมเอาอันทายเบิ่งตอนใส่ผักสุดท้ายอันขมๆมันนะครับเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮาใส่ไปแล้ว นะครับโอ้พี่เบิ่งพี่น้อง ขัวหนูเฮา เห็นบ่ โอ้เป็นตาแซ่บแห้ง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยโอ้ เฮ็ดจังไดเนาะบัดสิกินเบิดเนาะเฮ็ดหลายแท้เนาะ เอา อย่าเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยใส่บวงกินนะครับเนาะเดี๋ยวจะเปียก โอ้เป็นตาแซ่บแห้ง นะครับขมหน่อยนึงนะครับเผ็ดนิดๆนะครับแล้วก็มีความ มันของหมูของหนูนะครับเนาะโอ้พี่ เบิ่งได้เนี่ยโอ้ เอา ไปพี่ไปน้องไปตักใส่บวงกินบัดจักหน่อยเฮา ไป ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวสีนะครับสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด เอ่อมากินขัวหนูนะครับ ช่วงต้นคลิปผมก็เฮ็ดวิธีไปเฮ็ดไปแล้วคร่าวๆนะครับแต่ก็บ่ได้เฮ็ดจริงจังปานใดนะครับก็ เอาอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องมากินขัวหนูกันมา ช่วงวันหยุดนะครับ อ่านี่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 ที่เด็ด อืม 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 แซ่บหลายพี่น้อง กินกับผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์เฮา อืม ผมก็เฮ็ดให้เฮ็ดวิธีเฮ็ดไปแล้วนะครับต้นคลิปเนาะก็เฮ็ดแบบ บ่ละเอียดปานใดแต่ก็ให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งกันนะครับ อืม ช่วงนี้โควิดระบาดเท่ากับพยายามกักตัวกันดูแลสุขภาพกันนะครับเนาะ เมื่อกี้ผมใส่ลูกโดดไปหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ตักขึ้นในหม้อมาเนาะเลยตักมาได้บ่หลาย อืม อืม เอาพี่น้อง ผมเฮ็ดปลายคลิปผมเฮ็ดแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะขอตัวไปกินจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เขาหา ขาตั้งกล้องบ่ได้เขาให้ คนถือให้นะครับมันก็เลย อาจจะได้บ่โดนนะครับเนาะ แต่ว่ากะจังได้กะ มาแล้วก็นะมากินกัน อืม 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 ไปพี่น้อง มากินกันได้ไหมเนาะ เอาตัวไปกินต่อจะเข้าแล้วพี่น้องนะไป